สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวชิดครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาสายจักหน่อยครับ หลังจากเฮาหาแต่กลางคืนหลายมื้อนี้มาหากลางเว้นเบิ่งครับ เป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่มื้อนี้ก็ได้มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง แต่ว่านี้บ่าวชิดก็มาฮอดพื้นที่ที่สิหาแล้วครับทำเลที่สิหาแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ อ่าบาดนี้พี่น้องมาแล้วเช้านี้ก็ได้ เบิ่งดูพี่น้องนี่ เห็ดปวกครับมึงรู้นี่นี่ครับ อ๋อ บ่าวสิสิเก็บเลยได้บาทนี่ เป็นจังบุญลีมื้อนี้มาทางเห็นเห็ดปวกหมู่นี่ครับ อ๋อดอกน้อยก็เอาครับ นี่ก็แม่นหมดครับ แต่ว่ามันตายแล้ว นี่ครับพี่น้อง บ่ได้จิ้มครับ มันเกิดในโพนปวกแบบนี้ อืม ที่ลึกอีหลีครับ บ่าวซิดก็บ่เคยเห็นครับ จะหาเห็นเทื่อแรกนี่แหละครับ เห็ดปวกอันนี้ อืม มันจิ้มบ่ได้ครับพี่น้อง มันแข็ง อืม นี่ครับ เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งคักๆ ดอกมะใหญ่ครับพี่น้องแต่ก็เห็ดปวกคือกันแหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดปวกชนิดนี้ครับ อีกอย่างหนึ่ง กับเห็ดปวกใหญ่นั่นครับ มารุ่นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้มาสายจักหน่อยครับ อืม นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกก็ได้ มาแล้วเช้านี้ ที่บอซิต้องดึงนี่คือ มันจิ้มบ่ได้ครับ ดินมันแข็งครับ มันเกิดในโพน เกิดในโพนปวกแล้วนี่ดินมันแข็งครับจิ้มบ่ได้ นี่ครับพี่น้อง มาเด้อสุภูสุคนเลยมาเก็บเห็ดปวกมื้อนี้ก็ได้ มาเบิ่งเห็ดละโงกพร้อมมื้อนี้ก็ได้เป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ อ่า อย่างน้อยๆเช้านี่บ่าวชิดกับมานแล้วล่ะเห็ดปวก <laughs> บ่หลายกับมานคือเขา นี่ครับโอ้ย เห็ดแนวใดนอ ว่าสิบ่จิ้มก็บ่จิ้มพี่น้องเอ้ยแข็งก็แข็ง นี่ครับ มาแล้วหมูนี่ นี่อีก นี่ครับ นี่อีก นี่ดอกนึง นี่ตัวนี้ก็อีกดอกนึง มันออกลายอยู่พี่น้อง ออกลายอยู่ครับแต่หันมันบวิดขี้ดิน ดินมันแข็งครับมันตาย นี่ครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นมื้อนี้ก็ได้ เห็นแล้วก็เก็บตัว บัดนี้เก็บเห็ดละโงกได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ครับ พอดีงามๆเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย หมูนี่พอดีงามเลยครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกหมูนี่ก็ได้ หลังจากเขาเก็บเห็ดปวกแล้วครับ มาแล้วมาพ่อเห็ดละโงกหมูนี่โอ้พอดีคักครับ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดละโงกน้ำเบาซิครับ หลังจากการกลางคืนหลายวันมื้อนี้มาสายครับมากลางเว้นเบิ่งครับว่าจะเป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ ก็เลยลองมาเบิ่งครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับมาอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวซิดน้ำเลยครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ ดินก็แห้งแล้วพี่น้องเห็ดก็ ยังออกอยู่ครับแต่ดินเริ่มแห้งแล้วบัดนี้ สุดยอดของแห้งแล้วบาดนี้ดินก็ได้ หลังจากฝนบ่ตก สองอาทิตย์แล้ว นี่ครับ ยังบ่หมดเด้อครับพี่น้องบาดนี้ นี่อีกสองดอก เห็ดละโงกหมูนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องสองดอกพอดีงามเลยครับนี่ นี่ดอกน้อยครับ ดอกเดียว ดอกเดียวครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกบานบานนี้ดอกน้อยบานนี่ครับ เอาครับแบบนี้ก็ได้ แยกชิ้นส่วน แบบนี้ต้องแยกชิ้นส่วนครับพี่น้อง นี่อีกครับพี่น้อง เกิดในซอกหินหมองนี้ก็ได้โอ้ เป็นเห็ดละโงก นี่ครับ ดอกบานครับอันนี้ เอาครับนี่ นี่เป็นดอกจูมสองดอกครับ นี่อีก อืมดอกนี้ไข่ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ ดอกนี้ไข่ใหญ่ นี่ครับ นี่ดอกบานครับอันนี้ก็ได้ มีดอกเดียววะ โอ้ดอกเดียวนี่ครับ ดอกน้อยพี่น้องดอกบาน นี่ครับเอามือนี้ก็ได้ นี่ครับ ดอกเดียว นี่อีกดอกหนึงโอ้เกิดในซอกหินครับ นี่ครับ นะพอดีงามเอา นี่ดอกนึงครับดอกน้อยเอาเอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ นี่ครับละโงก ขาวดอกน้อยๆ เอาครับนี่ก็ได้ เห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกน้อยสองดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ สองดอกละโงกเหลือง เอาได้แค่นี้ก็เอา มีทั้งสองดอกนี่บ่โอ้ นี่อีกดอกหนึงครับสีขาว โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ สีเหลืองครับพี่น้องบาทนี่เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย สีเหลืองครับมือนี้ก็ได้นี่ สี่ดอก อ้าโถ เพื่อสิได้เห็นมือนี้ก็ได้ มากลางเว้นเงื่อนฮ้อนนี่ดีพี่น้องเลยมือนี้ นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ มีดอกน้อย นี่อีกดอกนึงครับ สี่ดอกครับพี่น้อง โอ้มีเขาสี่ดอกนี่ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยดอกน้อยเชีย นี่ครับ <laughs> ดอกน้อยก็หมูสีเหลือง <laughs> พี่น้องโอ้ยนี่เบิ่งดูนี่ โคตรเฮ้ย นี่อีกดอกหนึงโอ้ยพี่น้องเว้ย นี่ครับ สีเหลืองดอกหนึงโอ้ยจนเหี่ยวพี่น้องเอ้ยฝนมาตกหลายมื้อละ เฮ็ดก็ยังออกอยู่แต่หัดออกยากแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีอีกดอกหนึงพี่น้องโอ้ยสองดอกครับ ออกแคมหินซ้ำ แล้วโงกขาว ก็ยึกออกขนาด ดินก็เริ่มแห้งครับฝนบ่ตก โอ้ยพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอ๋อเก็บเห็ดละโงกเรามาเห็นเห็ดไข่ดอกนี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ อ้าวนี่ครับ พอดีงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หลังจากเก็บเห็ดไข่แล้วครับ มาเห็นเห็ดขาวผู้นี่ครับ เห็ดนี่ครับ เริ่มเห็นแล้วพี่น้อง ถ้าฝนตกอาจสิออกลายครับนี่ ปาดเห็ดละโงกดอกนี่พี่น้อง นี่ครับ <laughs> เต็มพิกัดเลยครับพี่น้อง เอาครับมือนี้ก็ได้นี่ครับ <laughs> โอ้ ใหญ่ดีดอกนี่ นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้องโอ้บ่คิดว่าสิเห็น ห้างลงสิลงเมื่อแล้วพัดเห็นพี่น้อง ฮะละโงกครับ พอดีงามเลยดอกนี้ฮะ ได้แต่ดอกเอาครับ นี่อีกดอกหนึงโอ้ออกในหินซ้ำ อยากออกขนาดแต่ออกบ่ได้ครับ อ่า ได้แล้วบาทนี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ย ฝนมาตกครับ มันก็เลยได้แบบนี้ครับ นี่อีกดอกบานดอกหนึงครับ ดอกบานน้อยครับจนแห้งครับฝนมาตกนิดก็ได้ สีเหลืองครับพี่น้องนี่ดอกหนึง ดอกหนึงครับหมู่หนึงเลยแหละครับอันนี้ก็ได้ ดอกจูมดอกเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับสีเหลืองพี่น้องโอ้ย นี่ครับ ได้ดอกจูมดอกเดียวครับนอกนั้นเป็นบานมืดครับ โอ้น้องเลยฝนบ่ตก เฮ็ดเลยเป็นไปแนวใหม่แล้วบานนี้ นะครับ เอาครับมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดออกเป็นมือที่หกแล้วครับเฮ็ดก็ได้ นี่ครับ นี่ดอกนี่ อ๋อพิลึกพิลั่นไม่ดีจนเหี่ยว เฮ็ดก็ได้ นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยมีแต่ดอกบานบานนี้ครับ นี่ครับ โอ้พิลึกแล้วมือนี้ผลงานของมือนี้ครับพี่น้อง ได้เท่านี้แล้วครับมือนี้ก็ได้ ได้ทั้งจูมทั้งบานครับกับปนเปมากับมีเห็ดไข่น้ำครับมือนี้ก็ได้ ขอบคุณสำหรับผู้คนที่ติดตามที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับผมก็หาเห็ดได้พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง บ่แม่นอย่างบ่ได้ครับเห็ดก็ได้ แต่หัดดินหัดยักแห้งแล้วครับ ดินก็ยักแห้งแล้วอยากออกยากจะหน่อยละเห็ดก็ได้ครับ ก็เลยจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ